สวัสดีครับ วันนี้เอามีด แปลกๆ อีกหนึ่งเล่มมาให้ชมกันนะครับถ้าแสงน้อยขออภัยนะครับ พอดีถ่ายคลิปช่วงเย็นเนาะ ตัวนี้เป็น Kershaw นะครับ ชื่อรุ่น เนี่ย1900 นะครับ 1900 นะครับ ก็เป็นมีดที่โคตรประหลาดนะฮะหน้าตาโคตรประหลาด มีดอะไรวะเนี่ย นะผมเห็นทีแรกผมยังงงมีดอะไรวะ นะแต่มันก็เป็นมีดดีไซน์นะครับ มีดดีไซน์นะเป็นมีดเก่าแก่มากแล้วนะครับ ผลิตมาตั้งแต่ช่วงปี 2005 นะครับ ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ราคานะครับ เท่าที่หาได้ในเว็บไซต์ Blade HQ นะครับ ปัจจุบันจะอยู่ที่ 94.99 เหรียญ นะครับ แปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท แต่ถ้า หาซื้อมือหนึ่งในยุคปัจจุบันถ้ามันยังมีขายนะ ราคาคงโดดไปกว่านี้แล้วนะครับ เนื่องด้วย ตามค่าเงินบาทเนาะ ตามค่าเงินบาทนะครับ ความยาวโดยรวมของใบมีดจะอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ ความยาว ใบมีดอยู่ที่ 3.25 นะครับ วัสดุใบมีด Sandvik 13 C26 นะครับ แล้วก็ ด้ามจับวัสดุจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม น้ำหนักอยู่ที่ 3.80 ออนซ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแบรนด์ Kershaw แต่ผลิตที่ Made in USA นะครับ ส่วนใหญ่ Kershaw เขาจะผลิตที่จีนเนาะ ถ้าเล่มไหนที่ผลิต USA เนี่ยคือ จะเป็นมีดที่ ตัวท็อปๆของเขานะครับ ตัวที่แบบเจ๋งๆ ตัวท็อปๆของเขาเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มือสองมานะครับ ในราคา ประมาณ 2,000 กลางๆ 2,000 ปลายมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ พอดีว่าซื้อมาหลายเล่มนะครับ ตัวนี้ก็ยังคิดอยู่นะครับ ว่าจะปล่อยขายดีหรือยังไม่ปล่อยขายดีนะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาได้นะครับ ลองทักมาได้นะครับ ลองทักมาคุยได้นะครับ สเปคประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ระบบเปิดมันโคตรประหลาดนะฮะ แต่มันจะมีระบบล็อกตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูระบบล็อกกันก่อนเลยนะครับ สไลด์ลงเพื่อปลดล็อกนะครับ สไลด์ขึ้นบนเพื่อล็อกใบมีดนะครับ จะไม่สามารถเปิดได้ สไลด์ลงปุ๊บเวลาใช้งานก็ เปิดปกติแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ดันเปิดแบบนี้ ระบบเปิดมันจะเป็นจะเรียกว่า thumb hole ไหมก็ thumb hole ได้อยู่นะครับ หรือจะเป็น stud ตรงนี้ไหมก็เป็น stud นะฮะเป็น 2 แบบ แล้วตัวนี้มันก็เป็น carabiner ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดฝาจีบได้นะครับ มันดีไซน์แปลกๆนะฮะดีไซน์แปลกๆเปิดอย่างนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ สภาพประมาณตีไป 80% ได้นะครับนะฮะอาจจะมีริ้วรอยด้วยความเก่ามันเนาะแต่ว่ายังสมบูรณ์นะครับ ระบบล็อกอะไรยังแน่นปึกปักนะครับ ส่วนระบบล็อกของเขาผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกระบบล็อก ว่าอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูในข้อมูลก่อนเนาะว่ามันมีบอกไหม ไม่มีบอกนะฮะระบบล็อก ไม่มีบอกนะฮะแต่มันเป็นระบบล็อกแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพแล้วกันเนาะ นี่ฮะหลักการทำงานของมันชึบ นี่แล้วก็ดันเข้ามานะครับเวลาเปิดใบมีดก็อย่างนี้ แล้วก็ดันออกไปนะครับ ส่วนถามว่ามันแข็งแรงไหมมันจะพับกลับเข้ามาไหม ไม่นะฮะ เห็นไหมฮะแน่นปึกเลยนะครับ แน่นปึกเลยนะฮะเห็นไหม ตัวใบมีดของเขานะครับใบมีดของเขาก็วัสดุเป็น 13C26 นะครับก็เป็นเหล็กกลุ่มสแตนเลสที่ค่อนข้างจะทนสนิมพอสมควรเลยนะครับมียิงเลเซอร์ตรงนี้ว่า Kershaw นะครับ แล้วก็มียิงชื่อรุ่นตรงนี้ว่า ET ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ชื่อรุ่นรหัสรุ่นของเขา 1900 นะครับเป็น in USA นะครับมีดีไซเนอร์ด้วยนะฮะ G&G Hawk นะฮะเดี๋ยวผมขอดูชื่อก่อนนะ ดีไซเนอร์ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับเป็น Grant and Gavin Hawk นะถ้าอ่านไม่ผิดนะครับสองท่านนะครับที่เป็นดีไซเนอร์นะครับ ด้ามจับก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ น้ำหนักเบานะครับแข็งแรง นะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่สามารถใช้ล็อกได้ถ้าเปิดใบมีดอย่างนี้แล้วนะแต่มันก็แข็งแรงนะครับโอกาสที่จะพับเข้ามานี่ก็ ผมว่าน้อยนะเนี่ยแต่ยังไม่ได้ลองใช้งานจริงจังเลยนะฮะพอดี เพิ่งได้มานะครับเนี่ย หน้าตาประหลาดจริงๆนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มียิงเลเซอร์ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเดือนกับปีที่ผลิตนะครับ เป็นปี 2009 นั่นเองนะครับปัจจุบันนี่ เขา discontinue ไปแล้วนะครับก็คือเลิกผลิตไปแล้วนะครับก็หาซื้อค่อนข้างยากนะไอ้รุ่นนี้ นี่ฮะ ด้ามจับเป็นอลูมิเนียมนะครับสีดำได้สีดำมาแล้วก็มีน็อตระบบ กลไกของเขาต่างๆมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นกลไกแบบ mechanic ที่แบบมันเท่มากเลยนะถ้าคนที่ชอบอะไรแบบนี้น่าจะชอบนะครับ นี่ฮะ ส่วนเวลาปิดใบมีดเนี่ยผมยัง ก้ำกึ่งอยู่ว่ามันปิดเร็วยังไงนะครับแต่เห็นในคลิปเขากดตรงนี้เร็วๆมันก็พับเข้ามานะครับแต่ผมไม่ค่อยกล้าทำนะครับ เสียวๆนะฮะ เล่นกับของมีคมเราต้องระวังระแวงไว้ตลอดนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เก็บ2มือนะครับถ้าผมจะเก็บ 2มือเอานะครับ ประมาณนี้ก็คือใช้นิ้วกลางดันตรงนี้ขึ้นนิดนึงแล้วก็จับใบมีดตรงนี้ไว้เก็บอย่างนี้นะครับหรือว่าจะจับตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมติเราเปิดใช้งานอย่างนี้เนาะ ใช้งานไปปุ๊บเวลาจะพับเก็บก็ กดตรงนี้เราก็พับเก็บอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะ ตรงท้ายด้ามจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคลิปเหน็บตรงนี้เป็น Deep Carry นะครับ Deep Carry นะครับ สามารถย้ายฝั่งได้ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะย้ายไม่ได้นะครับคิดว่าน่าจะย้ายไม่ได้นะครับเนื่องจาก น็อตตรงนี้ เป็น น็อตพวก Torx key ครับแต่ตรงนี้มันเป็นแบบเหมือนหมุด ฝังเข้าไปเลยนะครับคิดว่าน่าจะถอดไม่ได้นะฮะถ้าถอดได้ก็ ใครรู้ว่ามันถอดย้ายคลิปไปอีกฝั่งหนึ่งได้ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันย้ายได้ไหม นะฮะเป็น deep carry นะครับแล้วก็มีด้านท้ายตรงนี้ มีรูร้อยเชือกร้อยพาราคอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการลื่นตรงนี้นะครับเป็นร่องนะครับแล้วก็ด้านบนสันตรงนี้มีระบบล็อกเปิดปิดนะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านในตรงนี้กันด้านในก็เป็นโล่งๆไม่มีอะไรนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบา ประมาณนี้นะครับเอามาให้ชมกันนะครับกับมีดแปลกๆรายละเอียดยังไม่รู้ลึกเท่าไหร่นะครับ หาดูคลิปที่ฝรั่งเขารีวิวอยู่แต่ก็แบบมีแต่คลิปเก่าๆเลยนะฮะ คือแบบหายากนะครับตัวนี้คิดว่าจะเป็นตัวแบบตัวแรเลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้Kershaw มันหายากแล้วก็ มันแปลกตาดีนะครับแปลกตาดีนะครับ นะ ลองพกดูแล้วก็พกง่ายดีนะเนื่องจากตัวมันบางเห็นไหมฮะ แล้วก็น้ำหนักมันค่อนข้างจะเบานะครับค่อนข้างจะเบา นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ สวยงามนะครับน็อตที่ใช้ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นพวก T8 นะครับ T8 T6 แล้วก็ จะมี เป็นน็อตหกเหลี่ยมด้วยนะครับใช้บล็อกหกเหลี่ยมไขเนาะ ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เป็น carabiner ได้ด้วยนะครับเอาไว้คล้องกับกระเป๋า นะฮะ คล้องกับหูกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าสะพายนะครับได้นะครับ แปลกดีนะผมว่าแปลกดี นะฮะเอามาให้ชมกันนะครับ ท่านใดที่อาจจะว่ามีดอะไรวะอย่างเงี้ยก็คงสงสัยเหมือนผมนะครับมันเป็นมีดอะไรวะก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะฮะราคา ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแสงเริ่มเหลือน้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวยังเหลือมีดอีก ประมาณ2เล่มแล้วก็มี Victorinox 1ตัวเดี๋ยวคงต้องใช้แสงไฟฉายช่วยกันแล้วฮะจะได้รีวิวให้มันจบๆไปเนาะเพราะว่าผมมีเวลารีวิวคลิปแค่วันเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม แปลกตาจริงๆนะฮะมีดตัวนี้ แต่ก็หยิบจับใช้งานโอเคนะ ประหลาดแต่ใช้งานได้ดีนะครับประมาณนี้โอเคนะครับ